สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะผม <laughs> ก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยปออาจจะลงเกมนี้บ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าปอก็กำลังติดเลยนะคะผม ก็คือว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยเราเนี่ยจะมาร้องให้ยันจังนะคะ มาแต่งเป็นสาวพยาบาลดูนะคะว่าจะน่ารักหรือเปล่านะคะ ก็ถือว่าพอได้อยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยใช่ปะจะมีสีนะคะให้เราเลือกเต็มเลยค่ะปึ๊บสีดำก็มีนะคะ แต่ปอว่านะสีขาวกับชมพูเนี่ยน่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะคะทุกคนหรือว่าถ้าเป็นสีดำอ่ะมันก็ไม่ได้ปะใช่ปะคือต้องเป็นสีขาวเท่านั้นนะคะ ใช่ไหมใช่ไหมไปครับไปครับ มาแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยันจัง นี่เธอเพิ่งจะเข้ามานะ เธอก็ถือปืนแล้วเหรอเพื่อน เดี๋ยว โอ้โหยมีดาบด้วย โอ้โห ก็ขอโทษนะคะ พอดีว่าฉันเนี่ย เออเป็นหมอสายดำนะคะ โอ้โห หมอสายดำเลยเหรอลูก ก็เกินไป เกินไป โอเคค่ะ ก็เราเนี่ยจะไป โรงพยาบาลกันนะคะ คือว่าคอนเทนต์ในวันนี้คือเป็นพยาบาลหนึ่งวันนะจ๊ะ เอ้ย โอเค เดี๋ยวฉันเนี่ยขออนุญาตนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน โอ้ย เดี๋ยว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  ก็คือจะถือปืนอย่างเดียวเลยนะคะ คืออยากรู้ว่าอันไหนคือชุดนอนคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยขอเปลี่ยนเป็นชุดนอนก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ชุดนอนของฉันนี่ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ เอ่อ พอดีว่าวันนี้เนี่ยฉันต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยฉันจะไปทำงานวันแรกกันค่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยได้รับเป้าหมายมาเป็นพยาบาลหนึ่งวันนะคะ เอ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนนอนเนี่ยขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ อุ้ยไม่สิ ฉันขอแวะขี้ก่อนได้ไหม โอเค ปึ๊บ นี่นะคะ อืบเอ้ย เอ้ย ฉันปวดท้องจังเลยน่ะ ฉันท้องเสียน่ะ อืบเอ้ย โอเค พอแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็วิ่งมาล้างตูดที่ห้องนี้นะคะ นี่เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ โอ้ยขอส่องกระจกก่อนนะคะ อื้อหือ ใครเนี่ย หน้าตาสวยสวยนะคะ โอเคค่ะ อาบน้ำสักครู่นะคะ เชือบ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  เอ่อ อาบน้ำนอนนะคะทุกคน เป็นไง จะได้สมจริงเนาะ อ่า โอ้โห สบายสบายนะคะทุกคน เฮ้ย ฉันน่ะนะ ชอบอาบน้ำอุ่นมากๆเลยน่ะ อืม โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ พร้อมนอนค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนนอนเนี่ย ต้องเล่นกับแมวหน่อยนะคะ หวัดดีค่ะน้องแมว เมียว น่ารักที่สุดเลยอ่ะไอแมวบ้าเอ้ยน้องชานมอุ้ย อุ้ย อุ้ยน่ารักมากเลยทุกคนคือแบบว่าปอชอบอ่ะปอชอบมากเลยอ่ะเอ๊ะแต่ว่าก่อนนอนเนี่ยก็คือขอขอเล่นกับน้องแมวสักหน่อยแล้วกันนะคะน้องแมวโคตรน่ารักเลยดูสิทุกคนเห็นแล้วแบบหมันเขี้ยวอ่ะหมันเขี้ยว หมันเขี้ยว โอเคพอแล้วไหนดูสิคะว่ามีอะไรกินไหมอือหือเอ้ยให้ตายเถอะไม่มีอะไรกินเลยทุกคนค่ะอ้าวสวัสดีตอนนี้คือเหมือนว่าน้องชานมเนี่ยจะติดเราแล้วนะคะว่าไงคะหนูติดแม่ละคะลูกอืมเอ้ยขอแวะเปิด เตาผิงสักหน่อยแล้วกันนะปึ๊บอืมจะได้อุ่นๆนะคะทุกคนโอเคค่ะคือเราก็อาบน้ำแล้วก็เล่นกับน้องแมวเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ต้องเข้ามานอนนะคะอุ้ยเดี๋ยวก่อนสิก่อนนอนเนี่ยฉันขอแวะเล่นคอมพิวเตอร์สักหน่อยแล้วกันนะคะปึ๊บไหนขอเล่น จี ที เอ สักหน่อยสิอื้อหือก็คือว่าก่อนนอนเนี่ยจะต้องเอ่อเล่นคอมนะคะแล้วก็ทำรายงานส่งอาจารย์นะคะแล้วก็ค่อยไปเป็นหมอกันนะคะทุกคนโอเคค่ะก็เล่นคอมพอแล้วเนาะไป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 นอนดีกว่าค่ะเฮ้ยแล้วก่อนนะมีทีวีด้วยนี่นาฮัลโหล น้องแมวตอนนี้คือน้องแมวแย่งปอนั่งนะคะเฮ้ยนี่หนู หนูกำลังแย่งที่นั่งของแม่นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะไหนปอขอลองอุ้มแมวสิขออุ้มหน่อยค่ะแล้วก็พาน้องแมวไปนอนด้วยนะคะนี่อุ้ย อุ้ยโคตรน่ารักเลย ก็คือว่านอนพร้อมแมวเลยนะคะดูสิเอ่อคือแมวเนี่ยกำลังนอนแล้วก็เอาหัวเนี่ยแล้วก็เอาหัวนะคะพิงขาเราค่ะน่ารักมากๆเลยดูดิ กำลังคลั่งรักน้องแมวของเรานะคะนี่กำลังหลับนะคะก็เออฉันขอพักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะพอดีว่าพรุ่งนี้เนี่ยฉันก็มีงานเช้าน่ะโอ๊ยตื่นดีกว่าทุกคนค่ะคือโอ๊ยทุกคนดูดิปอเห็นรูตูดแมวด้วย <laughs> ล่าสุดนะคะคือเราก็แอบส่องตูดน้องแมวแล้วนะคะตอนนี้ ไปดีกว่าเอ้ยตื่นแล้วค่ะฉันขอไปอาบน้ำล้างหน้าล้างตาก่อนนะคะโอเค เฮ้ย นี่สระพงสระผมนะคะชิวๆค่ะ โอเคค่ะเอ้ยก็คือตอนนี้คือแบบน้องแมวตามติดปอเลยนะคะเนี่ยไปค่ะทุกคนค่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่าค่ะ เราจะไปโรงพยาบาลกันนะครับนี่เลยค่ะ พยาบาลเตรียมพร้อมแล้วค่ะทุกคนเอ่อเราจะไป โรงพยาบาลนะคะ มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ ก่อนที่เราจะไปเนี่ย เราจะต้องแวะหาผู้ชายก่อนนะคะ รุ่นพี่คะ คิดถึงจังเลยอ่ะ ขออ้อนหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าวันนี้ยันจังอ่ะต้องไปทำงานวันแรกนะคะ โอ้ สู้ๆนะคะที่รัก ผมรออยู่ตรงนี้นะ เออจริงเหรอคะ ฉันขอกำลังใจหน่อยค่ะ นี่เน่ ขอกอดหน่อยนะ โอเคค่ะ แล้วฉันจะได้กลับมานะคะรุ่นพี่เอ้ยรุ่นพี่ ไม่ต้องตามมาค่ะรุ่นพี่คะ เออ อยู่นี่แหละ บ๊ายบาย เดี๋ยวมานะคะ แล้วเจอกัน ไปแล้วไปแล้วทุกคน เราจะวาร์ปไปที่โรงพยาบาลนะคะ นี่ไง เราถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะทุกคน หู ที่นี่เนี่ย ใหญ่โตมากๆเลยนะคะทุกคน ดูสิ ฉันตื่นเต้นมากๆเลยอะ เอานายจัง ฉันรู้ว่าเธอทำได้นะเพื่อน โอเค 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 โห ไปฮะ ไปฮะ ที่นี่คือโรงพยาบาลใช่ไหม เฮ้ย หวัดดีเธอ หวัดดี หวัดดี ฉันชื่อว่ายันจังนะ ฉันน่ะ เอ่อ เป็นพนักงานใหม่นะเพื่อน โอ้ จริงเหรอ ใช่แล้ว ใช่แล้ว โอ๊ย หวัดดีค่ะหมอ ทำไมหมอหน้าตาเหมือนกันเลยวะ ฮะ หวัดดีค่ะ ฉันเป็นพนักงานใหม่ค่ะ ฉันชื่อว่ายันจังนะคะหมอ โห คือในห้องนี้คือแบบว่ามีเตียงนอนด้วยนะคะ นี่นอนเลยค่ะ ว้าย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วคือ อือหือ อือหือ โอ้โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โน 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 ทำไม ก็คือว่าล่าสุดเนี่ย แมวปอนะคะ น้องชานมเนี่ย ตามติดปอเลยนะคะ แล้วก็มานอนดมตูดปอด้วย <laughs> มานอนดมตูดปอด้วยประเด็นนะเฮ้ย อะไรกันนี่ อะไรกันนี่ ไหน แล้วคุณหมอไปไหนเนี่ย คือเราเนี่ยเป็นแค่เอ่อพยาบาลนะคะทุกคน ไหนที่นี่มีอะไรบ้างคะเนี่ย ดูสิ อุ๊ย ว้าย โอ๊ย เดี๋ยว เรา เรา โอ๊ย เออ คือ คือฉันน่ะกำลัง เอ่อ ลองนั่งรถเข็นดูอะค่ะ โอ้ ดูท่าเข็นโคตรเท่เลยดูดิ เปิบ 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 ทำไมที่นี่ไม่เห็นมีคนไข้เลยล่ะคะ คนไข้ไปไหนหมดคะเนี่ยคุณหมอ อันนี้เหมือนจะเป็นพนักงานนะคะเนี่ยใช่ปะ หวัดดี หวัดดีค่ะ หวัดดี คือฉันก็สบายดีแหละค่ะ แต่ว่าฉันก็แค่ทนเฉยๆนะคะคุณ อ๋อ นี่ไง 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 อ๋อ ก็คือมีรถพยาบาลด้วยนะคะทุกคน มีแค่เนี้ย โรงพยา อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห วีวอวีวอเดี๋ยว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  วีวอวีวอวีวอ ไม่สิไม่สิคือคือเราจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะคือโรงพยาบาลน่ะไม่มีอะไรเลยทุกคนจริงเราไปหาเกณฑ์คนกันดีกว่าค่ะอ๋อปอรู้แล้ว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 ว้ายอะไรอะอุ้ย ก็คือว่าถ้าเกิดนะคะถ้าเกิดว่ามันไม่มีคนไข้มานอนโรงพยาบาลใช่ไหมคะเราว่านะเราหาคนไข้มาโรงพยาบาลกันดีกว่าค่ะทุกคน อย่างเช่นเด็กพวกนี้ยังไงล่ะคะ หวัดดีน้องหนูน้อยเธอจะไปไหนล่ะจ๊ะอย่านะคะเออคืออ๋อเขาจะไปเล่นกันนะคะคือเราเนี่ยต้องการคนไข้ค่ะหรือไม่ก็เป็นศพนะคะเพื่อไปโรงพยาบาลนะคะฉันรู้แล้วว่าฉันจะหาศพจากไหนดีเฮ้ยนั่นไง เราว่านะเราจะไม่ฆ่าเด็กค่ะทุกคนแต่ว่าเราจะฆ่าผู้หญิงคนนี้แทนจะไปไหน นี่นี่แน่ฟันฟันฟัน นี่แน่เรียบร้อยทีนี้ก็ไม่น่าจะมีใครเห็นนะคะทุกคน ไหนขออุ้มหน่อยแล้วมาเน่มาเน่ฉันจะพาเธอไปที่โรงพยาบาลเพื่อนยากเออคุณคะมีคนไข้มาค่ะ ดูสิคะมีคนไข้มาค่ะฮัลโหลนางพยาบาลไปเรียกหมอมาเร็วค่ะ ฮัลโหล คือแบบคือคุณไม่ roleplay เลยอะฮัลโหลคือคุณไม่ roleplay เลยอะคือคุณไม่เห็นศพจริงหรอคะเนี่ยเฮ้ย ฮะนางบ้านี่เธอนี่มันทั้งหยิ่งเหลือเกินนะคือฉันน่ะอุตส่าห์มาคุยด้วยตั้งนานแล้วเธอก็ไม่ยอมคุยกับฉันน่ะหรือว่าเธอจะเอาใช่ไหมฮึฮึฮึคือจะเอาใช่ไหมฮึเฮ้ยจะผ่านแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาเฮ้ยตำรวจมาเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตำรวจมาหาฉันนะอย่างไรกันเออฉันไปแล้วฉันหนีแล้วฉันหนีก่อนนะคะเออคือเราเนี่ยกลายเป็นนางพยาบาลสายดำค่ะก็คือเป็นคนชั่วนะคะ <laughs> ก็คือเป็นคนชั่วเลยนะคะเฮ้ยฉันคิดว่านะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ปลอดภัยค่ะทุกคนเออ เฮ้ยเฮ้ยเขายังคงตามปอไม่เลิกเลยนะคะเฮ้ย โอ้ยโอ้ข้างใน มีรถด้วยนะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกันแน่นอนจ้าแต่ว่าวันนี้เนี่ยฉันขอหนีก่อนแล้วกันนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคืออะไรอะคือยิงโดนด้วยเหรอเฮ้ยเกินเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปหรือเปล่า แม่นเกินแม่นเกินคุณคุณเฮ้ยเฮ้ย ข้างบนมีอะไรเหรอคะข้างบนก็คือ เป็นที่โอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีฮอด้วยทุกคน ไปแล้วอ้ายเดี๋ยวคือเราจะขึ้นฮออะ แล้วคือปอขับไม่เป็นนะประเด็นนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหสุดยอดไปเลยวู้ฮู้เรากำลังขับฮออยู่นะคะขับฮอหนีตำรวจค่ะทุกคนปอว่านะคะแบบนี้เนี่ยเขาน่าจะจับเราไม่ได้นะคะเฮ้ยทุกคนเราว่านะเราแวะกันดีกว่าค่ะเออเออเออเราจะแวะจอดตรงนี้นะคะนี่เลย มาเล่นสวนสนุกกันดีกว่านะจ๊ะวู้ฮู้ ไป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  ลงจอดค่ะลงจอดเลยค่ะตรงนี้เลยค่ะปึ๊บ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเล่นโอ้โห เล่นรถไฟเหาะกันนะคะเพราะว่าฉันอยากจะเล่นนะคะก็คือจะได้ผ่อนคลายนะคะฮัลโหล ฉันอยากเล่นนะคะได้ไหมได้สิจ๊ะต้องรอก่อนนะคะโอเคค่ะ แล้วเมื่อไหร่เขาจะลงมาอู้ได้ไงอู้หู อ้าว เอ่อทุกคนคะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะคือเราเนี่ยแค่ต้องการไปยืนรอนะคะเพื่อที่จะเล่นรถไฟเหาะค่ะแต่ว่าเราเนี่ยน่าจะยืนลึกไปค่ะก็เลยโดนรถไฟสอยเลยค่ะก็เลยตายเลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอนด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนด้วยนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะครับว้าเทปะบ๊ายบายจ้า เจอกันนะครับดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน